ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ ขอแนะนำเพจ INBLACK เติมเกม รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะครับ สามารถเติมได้ทั้ง 2 ระบบไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน รวดเร็วและปลอดภัยมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อ Line @INBLACK เติมเกม ใครสนใจสามารถทักไปได้เลยนะครับ โอเคผมก็สวัสดีกันอีกรอบเลยกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023 ส่วน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ทำการพูดถึงการแจกฟรีในส่วนของวันนี้นะคนหรือว่าสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นแพ็คนักเตะนะคนและก็อีเวนต์การแจกฟรีต่างๆนะครับก็มีอะไรกันบ้างเราทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับแล้วก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ ครบ 100,000 Subscribe บน YouTube กิจกรรมแจก ID ตามไปที่นี่เลย ร้านขาย ID eFootball อีสานบ้าเปสรับซื้อและขาย ID ราคาถูก มีตั้งแต่หลักสิบไปจนหลักพันที่สำคัญผ่อนได้ทุกราคาเลยนะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมแจก ID ทุกๆ 4 วันนะทุกคนใครสนใจก็อย่าลืมตามไปนะครับ ร้านขาย ID อีสานบ้าเป็ด อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้ทำการพูดถึงสิ่งที่เข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับ เริ่มที่อันนี้นะครับผมเจอกันทุกวันอยู่แล้วนะครับส่วนในส่วนของ login bonus นะครับนี่ก็เป็นการแจกฟรีกันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ที่เข้ามาใหม่เพิ่มเติมคือในส่วนของ 650 ล้านดาวน์โหลดแคมเปญนะครับก็วันนี้ทุกคนมีการแจกฟรีเพิ่มเติมอีก 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin เลยนะครับสำหรับดาวน์โหลดแคมเปญนะทุกคนก็รับฟรีทันที 50 ทองนะครับ ต่อมาเรามาดูในส่วนของอีเวนต์การแจกฟรีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ก็มีการเปลี่ยนแปลง 2 อีเวนต์ด้วยกันนะครับ เริ่มที่อย่างแรกครับทุกคนเป็นในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของเจลีทุกคนนี่เลยนะครับ ก็มีการแจกฟรีกันเหมือนเดิมในส่วนของวันนี้นะครับสำหรับทัวร์อีเวนต์ของเจลีนะทุกคนก็มาดูด้วยกันนะครับว่ามีการแจกฟรีอะไรกันบ้างนะครับสำหรับของรางวัลหรือว่าการแจกฟรีนะครับผมมีมาทั้งหมดตามนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการแจกฟรี 60,000 GP ทุกคนแล้วก็เป็นไอเทม up skill หรือ skill training นั่นเองนะครับอันนี้คือการแจกฟรีในส่วนของทัวร์อีเวนต์ของเจลีนั่นเองนะครับ และต่อมาอย่างที่ 2 คือ Challenge Event ของเจลีทุกคนนี้มีการแจกทองฟรีกันเหมือนเดิมในส่วนของวันนี้นะครับสำหรับของรางวัลในส่วนของ Challenge Event ของเจลีก็คือมีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีทั้งหมด 3 Challenge ด้วยกันนะครับ Challenge ที่ 1 รับไอเทม up skill ไป 1 อันนะครับ Challenge ที่ 2 รับเพิ่มอีก 2 อันทุกคนเลยก็ Challenge ที่ 3 นะครับ รับฟรี 50 ทองหรือว่า 50 eFootball Coin นะครับ อันนี้คือของรางวัลสำหรับการแจกฟรีในส่วนของ Challenge Event เองนะครับ ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับสำหรับ2อีเวนท์ที่เข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้ทุกคนหรือว่า2อีเวนท์ที่มีการแจกฟรีในส่วนของวันนี้นะครับ เรามาดูในส่วนของแพ็คนักเตะกันบ้างแล้วกันนะครับ ก็มีเพิ่มเข้ามาใหม่1แพ็คด้วยกันนะทุกคนก็คือแพ็คของราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนั่นเองนะครับ ก็มีหน้าตามาประมาณนี้เลยนะครับ มีมาทั้งหมด 8 คนเลยด้วยกันนะครับนำทัพโดยจูดเบลลิงแฮมทุกคนวินิซิอุสจูเนียร์นะครับดาวิดอาราบา คามาเวนกาทุกคนดานี่คาบาคาวนะครับโจเซลู บราฮิม ดิอาส แล้วก็ลูคัส บาสเกวสนั่นเองนะครับ มีมาทั้งหมด 8 คนตามนี้เลยนะครับ เปิดได้ทั้งหมด 3 ครั้งเหมือนเดิมทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ คอมเมนต์คนไหนก็ขอให้เปิดได้คนนั้นตามใจที่อยากได้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาหน่อยแล้วกันนะครับ ว่าอยากได้ใครกันบ้างนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามาทำการสอนอัพค่าพลังให้แล้วกันนะทุกคน ก็ทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสิ่งที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ในส่วนของวันนี้นะครับ หากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
It forward.